ไปเลย ดัตทูดัส แปดหมุนหมุนติ้วติ้วหมุนโอ้โหเลือดดำ เลือดดำไปหนึ่ง step เลือดดำไปหนึ่ง step มาบัตรรอน แปด แปด อ่าฮะ อ่าฮะ หมื่นเจ็ดว่ะเฮ้ยเลจิงฟิต เลจิงฟิตไขวไขวโอ้ย The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกันในเกมเจ็ดบาทตอนนี้เนี่ย Escanor The One Ultimate เป็นตัวที่ damage เบิ่มๆคือลือที่สุดแล้วในตอนนี้วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเอาตัวเบิ่มๆอีกหนึ่งตัวที่ไม่แพ้ป๋าเลยกับเจ๊เกลด้าตัวนี้เลยเบิ่มเบิ่มเหมือนกันเลยแต่คือนม นี่เลยทุกคนเนี่ยทีมที่เราจะไปเล่น Chaos ในวันนี้เนี่ยเป็นทีมของเกลด้ากับเผ่ามารที่มีสามตัวประกอบอย่างเดลี่เอลี่เดลี่เอลี่นี่คือตัวประกอบเว้ยแต่มันก็ข้อดีของมันก็คือนี่เลยตีระยะไกลเนี่ยก็จะลดความแรงลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น เดฟอสตวงฟราวดินเอา passive ตรงนี้เป็นตัวเทพทู <laughs> ใครที่ไม่ใช่เทพทูก็ไม่ต้องไปใส่แล้วกัน <laughs> เปลืองช่อง ตัวเนี้ยถ้าตัวของมันเนี่ยมีพลังต่อสู้มากกว่าอีกฝ่ายอีกฝ่ายจะไม่สามารถเพิ่มเกรดไม่ตายได้สอง turn ก็คือเป็นตัวที่เอามากันพวกแบบรวม ulti ยับยับ
Okay.
แล้วก็หมูฮอกเนี่ย เอาของเทพเพิ่มพลังชีวิตให้กับพวกพ้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่องสี่ก็ทำให้ตัวของเกลด้าอาเจ้ของเราเนี่ยนี่เป็นไงอืมโคตรขาว <laughs> ขาวจั๊ว <laughs> ของดี
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
passive เกลด้าก็คือแบบอย่างถึกตัวอย่างถึกหนาเตอะนะมาอาหารที่กินก็จะเป็นเลือดนะครับทีมนี้ก็เป็นทีม big brain ของผมเนี่ยที่ผมแบบใช้ สามสิบห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ไอ คิว ผมเนี่ย คิดว่ามันดีทีมนี้นะมาทีมคนดีปะไปลุยกันครับกับ Chaos โหมดในตำนานโหมดที่มันตึงเปี้ยเหมือนพุงเลยตอนนี้ มาครับ มามาถึงนี่หลุดเลยไหม <laughs> หมุนติ้วติ้วเกมหมุนติ้วติ้วเกมดี มาครับผมกับตาที่หนึ่งนะครับเจอกับทีมของคิงซือคิงซืออย่างนี้คือเราแพ้ทางอยู่นะเพราะว่าไอตัวของก๊อกซี่เนี่ยมันมีนั่นปะ มันมีลดเกรดปะรู้สึกจาก passive ไหนดูสิ เกมเกมค้างเพื่อน ไอ้ก๊อกซี่เนี่ยมันมีลดเกรดไม่ตายปะไหนดูดิบัญญัติราชา ไม่มีเหรอ <laughs> ไม่มีเหรอตัวไหนมีนะของเทพอ่ะไม่ใช่น่าจะคิงปะคิงน่าจะ passive นะถ้าเอเลนมันไม่ใช่ไง แต่เจ๊เกลด้าก็เลื่อนการ์ดมาหนึ่ง step แล้วก็ตีขำๆไปสองใบแล้วกันเพราะว่าไอ้ก๊อกซี่นี่คือถ้าตีสองใบแบบตัวเดียวกันจะลด damage ด้วยซึ่งทีมตอนนี้ตูก็ไม่ค่อยแรงอยู่แล้ว <laughs> แต่ถึกไงทีมถึกแบบบัวตายควายล้มสกิดแบบไม่หวังผลสายยื้อ gaming ไม่ได้เห็นบ่อยๆที่ผมจะเล่นสายยื้อแต่วันนี้ได้เห็นแล้วว่าตูเล่นสายยื้อคลิปนี้ นายตีตูไม่เข้าอ่ะมาใครออกออกก่อนตูไม่ออกด้วย <laughs> เล่นทั้งวันนะทั้งวัน gaming แล้วก็สองตัวบนหัวของเอเลนแล้วก็ตัวของคิงเนี่ยเกรดไม่เพิ่มจากฟราวดินด้วยนะแสดงว่าพลังต่อสู้มันน้อยกว่าฟราวดินนะอีกฝ่ายเอเลนเรียกหนูว่าเอเลนตีมาใช้ skill buff ไม่ได้ไม่มีอยู่แล้ว ตัวก๊อกซี่ก็ตีมาเลยตีให้เข้าโอ้โห ใบอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> มัน โอ พี ยังวะก๊อกซี่อ่ะก๊อกซี่ในโหมดนี้แม่ง โอ พี จัดใบอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน น่าเกลียดน่าเกลียดใบอย่างเงี้ยไปเราก็ผ่านการ์ดสักใบหนึ่งนั่นคือลดเกรด ulti ได้ปะเจ๊เกลตูจะได้ใช้ ulti ปะเนี่ย ยิ่งมี debuff เยอะนี่คือคิงนี่หวานเจี๊ยบเลยคิงบอกว่าตูชอบจัดเลย ulti เนี่ย ไอทีมคิงทีมนี้ก็เป็นทีมสายยื้อเหมือนกันนะคือเป็นทีมสายยื้อแบบเอาก๊อกซี่ค่อยๆผ่านนะครับก็เปิด buff มาฟื้น damage ด้วย เพิ่มก่อนก็ตีมาเลยไงเลือดไหลไฟช็อตโอ้โหครบ <laughs> โดนลดเกรดตึงๆไป อืมก็ค่อยๆตีทีมถึกทั้งคู่มา ทั้งวันน่ะวันเนี้ยเราไม่รีบอยู่แล้วเพื่อน แล้วก็ใช้ตัวของเดลี่เอลี่เนี่ยต่อยไปก่อนเลยขั้นสองนะครับแล้วก็ตามด้วยเกลด้านะตีไปเอาเป็นใบนี้แล้วกันบัตทรอน ตีไป ตามด้วยฟราวดินใบที่สามแบบขำๆตีไปก่อนไอ้ฟราวดินมาตีอดทนแน่นอน <laughs> มา บัตรอนนี่ไงบัตรแบบบัตรทอนไง ทอนไงคือแบบกี่บาท ไปดูมินเอ้ยตีเข้าอยู่นึกว่าตีไม่เข้า คือถ้าตีเข้านี่น่าจะเอาไป skill แรกนะครับถึงว่าตีไม่เข้าตอนแรก คือ <laughs> เลือดไหลไฟช็อตน้ำร้อนลวกไหมเพื่อน มาวัยรุ่นเผ่าพูดนายจะยังไง คือนายจะใบ้เอ็นคือนายจะลดเกรดผมอีกไหม ผม debuff มาตึงๆเอเลนก็ตีมาอีกแล้วก็อย่าลดเกรดจริงๆอีกฝ่ายเออคิงตีมา มันก็ขยันลดเกรดนะเพื่อนนะมา เราก็จะ ต้องทำไงสักอย่างเลย <laughs> ไอ้คิงไอ้คิงนายจะลดเกรดงี้ไม่ได้นะเพื่อนนะเราต้องจัดการก๊อกซี่ไปก่อนแล้วกันไอ้ตัวแปะ debuff ปิดฉากด้วยเกลด้าคิดว่าตายนะขั้นสามอาเจ๊ขอแรงๆเริ่มแรงแล้วฟาวดินก็ตีเข้าอยู่แล้วก็อืมเดลี่เอลี่สี่หมื่นห้า ดัสทูดัส
手加減しない。
ไปปาดแมดปาดแมดเออโอ้ยเหลือละหนึ่งอีกฝ่าย อือก๊อกซี่เขาก็ถึกก็ทีมนี้มันถึกไงมันมี buff จากเอเลนเนี่ยแต่เราก็ถึก แต่ผมว่าผมถึกกว่าทีม คือนายไม่มีสิทธิ์ตีเราเข้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เราน่าจะเอาแบบเกลด้าน่าจะยืนสวยๆอ่ะคือเจ๊ก็คือเจ๊อ่ะตีมาเด็เลือดไหลไฟช็อตน้ำร้อนลวกอ่าตีมาตีต่อต่อยต่อ ไม่เข้าอ่ะ ทั้ <laughs> งวันอ่ะไปจีจี มาตาที่สองของเจ๊เกล ทรงซอเจ๊เกลทรงซอใครที่ชอบทรงซอเนี่ยเล่นทีมนี้เลย อืมรอบนี้เจอทรามิเอล เจอตัวก๊อกซี่นะครับแล้วก็เป็น เมียเมียผู้กล้าโลดเนี่ย ไป แล้วก็จะตีขำๆแล้วกันเนาะ ตีสักตัวหนึ่งอะตีไป รวมการ์ดเกลด้ามาตีไปน้องเดลิเอลี่ ฟราวดินโต เดี๋ยวฟราวดินก่อนเดี๋ย ฟราวดินเดลิเอลี่เออเกมค้างเกมค้างแล้วก็รวมการ์ดมา โอเคดูมินมาก่อน ดูมินแล้วก็ต่อยอดต่อยอดทนด้วย <laughs> ต่อยดอกละสิบแปดอย่างแรงมาสิบแปดตึงๆสิบแปดยังแจ๋วมาแลนายพร้อมที่จะตีเรายังแต่ว่าพลังต่อสู้ของสามตัวนี้คือไม่ได้มากไปกว่าฟาวดินนะ ก็ดูง่ายๆตัวไหนที่มันน้อยกว่าฟาวดินก็คือโดนใบติดทั้งนั้นแหละอีกฝ่ายเป็นทีมถึกเหมือนกัน ถึกเปี้ยเหมือนกันอีกฝ่าย ถึกแบบถึกตะโกนโอเค มันตีเราไม่เข้าเราก็ตีเขาไม่เข้าเหมือนกัน <laughs> เลื่อนการ์ดมา เลื่อนการ์ดอีสปอร์ต แล้วก็ใช้เจ้ตีก๊อกซี่ไป dust to dust มันก็ไม่เข้าเราก็ไม่เข้าเหมือนกันมา เออ ulti เจ๊เกลมาแล้ว จะต้องลากหัวคมๆหน่อยละอีกฝ่ายเฮ้ยแต่ว่าเขามีโอเคนี่หว่า คือเขามีโอเคนี่หว่าโอเค ลดเกรด ulti ไม่ตายเฉย ต่อยที่เดลิเอลี่ไง เอาหน่อยอีกฝ่ายก๊อกซี่ก๊อกซี่เนี่ยเลือดไหลมา มันทั้งวันจริง <laughs> ไหนดูเลือดของเจ้เขาสิเลือดของเจ้เขาเท่าไหร่แล้วบัตรทรอนสร้าง damage ยี่ห้า เลือดของเจ้อยู่เท่าไหร่สองแสนห้าก็ได้อยู่ปะเอาตีขำๆไปก่อนนะเอาเกรด ulti เดี๋ยวต้องเอาฟาวดินดูมินก่อน ดูมินเดลิเอลี่แล้วก็พายุหมุนสปินไปเลยดูมินโอ้โหทีนี้อดทน ขึ้นอดทนด้วยโอ้โหอดทนถึกจัดอีกฝ่ายทีมแบบถึกเวอร์ถึกเวอร์เกิน มันจะจบไหมล่ะวันนี้อ่ะเจ๊เกลก็ถึกอีกฝ่ายก็ถึก แต่ก๊อกซี่ผมว่ายังยังพอได้อยู่นะหาจังหวะ เคลียร์ก๊อกซี่เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วว่าอีกฝ่าย อ่าก๊อกซี่ก็หมุนติ้วติ้วมาโอเค ก็พยายามเขาพยายามเคลียร์ข้างๆนะซึ่งถ้าเขาเคลียร์เดลิเอลี่เนี่ยมันเหมือนทีมเราปลด limiter คือมันจะแรงแล้วตอนนี้คือมันจะเริ่มแรงแล้วพวกตีหมู่พวกตีไกลอ่ะพอก็เปิด stand ขั้นสามมาเลยอ่ะว่าเกิน stand ขั้นสามอ่ะแต่ถ้านายเปิดเดี๋ยวเรากด ulti ใส่ก็ได้เราท้าทายนายอยู่แล้วก็ดูก่อนสิว่ามันจะถึกขนาดแบบมันจะถึกขนาดไหนแต่คิดว่าไม่ไม่ได้เก็บไม่ได้แน่นอนแล้วแต่ผมอยากจะรู้ว่าอีกฝ่ายจะยืนรับได้ขนาดไหนไป ก็เอาหน่อยก๊อกซีเนียตีไป ดูสิอาเจนี่สี่หมื่นหกนะครับแล้วก็เด้งไปสองหมื่นโอเค โอเค สวย สวย ปัดทรอนปัดแปด แล้วก็ตีอดทนเฮ้ก็ถึกนะ ตอนนี้แบบทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งหลับแล้วกันในตานี้มันนานมันช่างแสนนานเหลือเกินเจอทีมแท้งสองทีมแล้วเนี่ยติดติดกันแล้วเนี่ยไม่เจอทีม damage บ้างเหรอวันนี้เจอแต่ทีมแท้งเล่นหาทีมก็เจอแต่ทีมแท้งแล้วผมก็ใช้ทีมแท้งด้วยอ่าอุไส้ ตีมาตีมาที่เดลี่เอลี่เขาก็พยายามเคลียร์จริงๆนะคือเขาแบบพอแค้นอ่ะอ่าเรียบร้อยเดลี่เอลี่ตายอย่างนี้ก็ปลด limiter เรียบร้อยแรงแล้วทีมผมแรงแล้วไอ้พวกตีกงตีไกนี่หวานเจี๊ยบแล้ว นายพร้อมที่จะโดนหรือยัง อีกฝ่าย stand สามด้วย แต่ดูเลือดหน่อยดูเลือดเท่าไหร่แล้วตอนนี้สามแสนสองหมื่นได้อยู่ป่ะเพราะเมื่อกี้ขนาด stand สามก๊อกซีเนียงเกือบตายเลยเล่นสองชุดอะคิดว่าน่าจะตายเลยไหมเดี๋ยวรวมการ์ดมาอย่างนี้ก่อนให้มันได้เกณฑ์ ulti สี่ลูกนะพร้อมโดน ulti ทราเมลหรือยัง สร้าง damage หน่อยไปครับ ตีไปฮะ Dust to Dust เอาให้ตายก๊อกซีเนีย ไม่ไม่เข้า ไม่เข้าก็ยังไม่เข้าอยู่ยังไม่เข้าอยู่ วิ่งเอาหน่อยวะ นี่ขนาดเดลี่ลี่ตายนะเนี่ยเพื่อนถึกจังวะทีมทีมถึกแบบน่าจะใส่กิลเทนเดอร์ไว้ช่องที่สี่แน่นอนผมว่าอย่างนั้นนะกิลเทนเดอร์เขียวอะเพิ่มป้องกันถ้าไม่ใช่ถีบหน้าเลยอะ
ดู
เดี๋ยวรอดูทรามิเอล ระเบิดโชว์จักรแล้มาเหม็นๆเออ ก็เข้าที่ไหนล่ะ เข้าอยู่เข้าอยู่ <laughs> เข้าอยู่แต่ไม่ตายไม่ตายเจ๊เรามันระดับกาแล็กซี่อยู่แล้วความถึกอะ มา โหแล้วดูฮิวเลือดขึ้นมาดิ ฮิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดไงอีกฝ่ายต้องไปเริ่มต้นใหม่เราไม่ออกนายก็ไม่ต้องออกนะคือถ้าออกจะอะไรแดกดูมิน <laughs> ชื่อ skill นี่คืออย่างโหด damage นี่คืออย่างมด ปัดทอนปัดทอนคำคำ ไอ้ไอ้ stand นี่คือมันนานจังวะ สามสี่ turn ได้ปะ stand อะมันนานจัดอะ แล้วก็ก๊อกซีเนียว่ายังไงเพื่อนก๊อกซีเนีย ulti ตีหมู่ตีเดียวแต่เจ๊เกลอะ ulti มาแล้ว stand เขาหมดเรียบร้อยด้วย turn หน้ารู้กันถ้าไม่เปิด stand นี่รู้เรื่อง อ่าฮะ อ่าฮะ หมื่นเจ็ดว่ะพอเป็นสดเปล่า ตีต่อน้องตีต่อ ยากยาก ยังมีโอเคคือมีโอเคกับ stand ทั้งวัน gaming มาแล้วดูการ์ดดูการ์ดฟาวดิน <laughs> อะไรมันจะโหดขนาดนั้นอะฟาวดินฟาวดินแห่งสิบบัญญัติไงโหดจัด อดทนวะ อดทนยับยับ โอ้
Two thousand years later.
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ผมอยู่ตั้งแต่วันที่สิบเก้าวันนี้มันวันที่ยี่สิบแล้ว ผมเล่นมาหนึ่งวันเต็มๆกับแมตช์นี้ไม่จบสักที ผมเหนื่อย ผมหิว ผมปวดขี้ด้วยตอนนี้ <laughs> นานยังอ่ะ คือนานไง มาดิ เออเฮ้ยแต่น้องเริ่มแรง แต่เราก็เริ่มแรงอะไม่มี stand ด้วยรอบนี้ มันถึงเวลาแล้วน่าเบื่อจริงๆ เออผมก็เริ่มน่าเบื่อแล้ว เราต้องจัดการก๊อกซีเนียหน่อยละ เดี๋ยวมาดูว่าตายไหมแต่ผมคิดว่าตายร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า damage ของเจ้เขาเนี่ย มันก็คือเกลด้า มันก็คือเบิ้มไง เบิ้มเหมือนนมไง damage อะ
手加減 しない。
Dust to Dust ไป เรียบร้อย นี่ล่ะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นอ่ะมาดูกันว่าตัวที่สี่ใช่กิลทันเดอร์เขียวอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ลงมา ถ้าไม่ใช่ให้ถีบเลย
Hello there.
นี่ไง <laughs> ความถึกอะดูออกว่าใครใส่กิลทันเดอร์ตูดูออกหมดอะเพราะว่าตูก็เคยเล่นนะ <laughs> เรียบร้อย
喉が渇いたわ。
จีจี มา ตาต่อไป เจอกับทีมของเมลิโอดัสนะแล้วก็มอนสปิด มอนสปิดแบบนิดๆจ้อยๆ เฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวนะ เป็นดัตตัวนี้ด้วยหรอใส่ได้ด้วยหรอ คะแนนเมื่อไหร่คะแนนพันสามสามพันสี่ป่ะรู้สึก โอ้โหใส่เฉยอ่ะเราก็จะขโมยมาก่อนหนึ่ง step เดี๋ยวต้องขโมยก๊อกซี่ ทำไมมันหน่วงหน่วงวะทุกคนรู้สึกเกมมันหน่วงหน่วง ไปครับ ดูหมิ่นมาก่อนเลย ต่อยไป ต่อยขำๆแล้วก็เจ๊ปาดแปดปาดแปด แปดมาหน่อยหนึ่งที แบบเบาๆเบาๆไปก่อนหยอกๆมาครับอืมมอนสปิดมีเผาไหม้ซะด้วยนะอีกฝ่าย เขาจะเอาดัต solo damage เหมือนกันเหรอ ตีมา ตีมาครับมอนสปิดตีต่อมอนสปิดตีต่อแล้วก็เมลิโอดัสระเบิดระเบิดแบบไม่คิดอะไรเลยทีมกับเขาก็ไม่คิดอะไรเหมือนกัน ทีมผมก็ไม่คิดอะไรเหมือนกันมา ไปเอา ฟลาวดินตีไปต่อ อ่ะผมว่าผมแบบก็งกงกการ์ดอยู่นะผมอะ คิดว่าตายตัวไหนใส่ทราเมลนะ น่าจะตายอยู่นะไอตัวเนี้ย ดูมินลดตัดมาก่อนไปขโมยมาแล้วก็ปาด ปาดเฮ้ยเป็นไงล่ะแรงปะล่ะ
手加減しない。
ดัสทูดัสนี่ไงปาดแปด ปาดแปดเรียบร้อยนะครับตัวของก๊อกซี่ก็ตุยไปไง มา ก๊อกซี่ตุยและเหลือดัต ที่เป็น damage มอสปิดมันไม่มี damage อ่ะอีกฝ่ายเป็นคิงแดงด้วย นี่มันทีมค่อนข้างมั่วนี่หว่า <laughs> เอาดัต solo damage ของจริงอีกฝ่าย มาครับดัต solo damage แต่ต่อยให้มันเข้าอืมคิง คิงเออ ตีมา
今度は俺の番だ。
แล้วก็ดัด โอ้ยก็ยังอีกเขาก็ยังระเบิดอีก มันก็ขยันระเบิดซะด้วยนะโอเคเดลี่ลี่ตายได้เราจะได้รีการ์ดหน่อย มาครับ เฮ้ยเขามี buff God แล้วนี่หว่าเมโลดัสอะอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันอยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ รวมการ์ดอาเจมา แล้วก็ตีไปใช้บลัดทรอนตีไป แล้วก็ตีต่อ มาบัตทรอน แปด แปด บลัดทรอนวะหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วยังไงล่ะเฮ้ย ulti ไม่เพิ่มด้วยวะ อีกฝ่าย ulti ไม่เพิ่มด้วย มาฮะ
とどめだ。
เฮ้ยเลจิงฟิต เลจิงฟิตไขวไขว ไขวมา
喉が渇いたわ。
จีจี มาตาที่สี่ของเรา กับทีมของคนว่างไม่มีอะไรทำเล่นทีมนี้ <laughs> อยู่กับอีกฝ่ายทั้งวันนะไม่มีอะไรทำเนี่ยก็แนะนำให้เล่นทีมนี้เลยทุกคนเพราะว่าเราจะได้อยู่กับอีกฝ่ายทุกวันทั้งวันเลยนะไม่ต้องเล่นอะไรกันแล้วเนี่ยปะ ตีไป ตีแบบชิวๆนี่ไงอุ้ยหลบหลีกด้วยอีกไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่านเลยครับผมเนี่ยแล้วก็ป่าเจเจ เจแปดไปก่อนเจแปดไปก่อนสวยสวย มา ทีนี้ก็มาดูว่าอีกฝ่ายจะตีเราเข้าหรือเปล่าแน่ เก็บการ์ดเจไว้ไว้เล่น turn ต่อไป turn ต่อไปผมว่าผมจะล็อกหัว แต่ว่าเจ้เขาติด taunt ที่เดียเน่อะเนาะคือเดียเน่นี่เปิดโลนปะเปิด stand มาหรือเปล่า ถ้าเปิด stand มาเราต้องใช้การ์ดใบหนึ่งอย่างนั้นมันจะโดนทราเมลใบแน่แต่มอนชิลส์ โอเคเปิด stand อย่างนี้ก็ต้องไม่ต้องรีบแล้วล่ะอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ต้องรีบแล้วล่ะสกาดี <laughs> สกาดีเออ โอเคโอเอเลนเอเลนเริ่มตีแรงนะอีกฝ่ายนะ เอเลนเขาก็แบบ เขาก็ตีแรงของเขานะ มา รวมการ์ดเลื่อนการ์ดมา ตึงๆไป นี่เลยปาดปาดฮิวเลื่อนมาก่อนโอเค ทีนี้เราก็มารอเวลาที่เดียเน่เขาจะ stand หมดกันดีกว่า ulti มาแล้วทีมทั้งวันเกมมิ่งอ่ะต้องมาเจอนี่ทีมถึกเจอทีมถึกหน่อย ไอตาที่สองก็เจอกับทีมถึกใช่ไหมไอทรามิเอลตานี้ก็เจอกับทีมถึกเหมือนกันเดียเน่ เป็นทีมคนยักษ์เป็น full คนยักษ์ด้วยนะ มาครับต่อยมาต่อยที่เจ เอเลนต่อยที่เจ ไม่เข้าหรอกคุยวะเฮ้ยเฮ้ยเอเลนมันตีแรงขนาดนี้เลยเหรอ
来いよ。
What?
เฮ้ย เฮ้ยโคตรเซอร์ไพรส์เอเลนมันตีแรงขนาดนี้เลยเหรอของจริงว่ะอีกฝ่ายเอาเป็นเจ้เนี่ยตีไปแล้วกัน ค่อยๆเก็บ ulti ไปเรื่อยๆทุกคน นะแล้วก็เดลี่เอลี่ตีไป แล้วก็ตีไปขำๆเฮ้ยเอเลนแม่งตีแรงมากนะ เป็นเล่นนะเอเลนอะ
あなたの血はどんな味かしら。
ไปครับ โองโอเค ถ้ามันจะไม่ถึงขนาดนี้
私がやる。
รู้งี้อีกแล้วรู้งี้หมุนติ้วๆไปดีกว่า ไปโดนใบด้วยโอเค เอเลนมันตีแรงจ้าแต่ทุกคน นี่สะดุ้งเลยเมื่อกี้ มา ได้เนี่ยได้อยู่ถอนหมดแล้วด้วยอ่าถอนหมดแล้วด้วยเราถึกแล้วนะตั้งแต่กด ulti เราถึกแล้วนะทุกคนอยู่ที่ว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะเอาเราอยู่หรือเปล่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องเล็งเดียเน่แหละผมว่ารอบนี้เราจะหมุนไปสามใบไปเลยเอาให้มันตุยให้เดียเน่ตุยเย่ มาสกาดิเขาก็จะเอา ulti ด้วยนะ โอเค
トライ。
อืม เริ่มแล้วเริ่มแล้วอีกฝ่ายเริ่มแบบเริ่มแรง
逃さない。
เริ่มแรงตีมาที่โอ้โห ตีที่เดลี่เอลี่ว่ะสกาดิอืม ต่อยต่อยที่เดลี่เอลี่ต่อไม่เข้าก็คือถ้านายต่อยไม่ชนะธาตุไม่ชนะสีนี่คือก็ต่อยไม่เข้านะอีกฝ่ายอะ สกาดิที่ได้ข่าวว่านายตีแรงมากๆใช่ไหมก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องตีดีอันเน่ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ตีไปสองใบ แล้วก็ตีหมู่ไป ไปเลย ดัตทูดัส
しない。
แปดหมุนหมุนติ้วติ้วหมุนโอ้โหเลือดดำ เลือดดำไปหนึ่ง step เลือดดำไปหนึ่ง step เรียบร้อยเดียเน่ตุยโอ้โห ulti สองเลยเหรอ ulti สองเลยเหรอพ่อหนุ่ม อีกฝ่ายอีกฝ่ายมัน ulti สองเลยนี่มันแบบ เก้าสิบล้านไอคิวนี่หว่าอีกฝ่าย คือแบบเลื่อนการ์ดให้มันพอเดียเน่ตายก็จะเป็น ulti สองเลยเฮ้ยนี่มันเก้าสิบล้านไอคิวอีกฝ่ายอะ big brain ว่ะ มาแต่ดูที่ว่า ulti สองใบจะกด เจเขาลงหรือเปล่า ulti แค่สองใบสกาดีแบบหมู่ปะหรือเดี่ยวแต่เอเลนน่าจะหมู่ปะ เฮ้ยคิดว่าไม่ตายคิดว่าแบบยากยาก ยาก <laughs> โอเค โอเคเออตีแบบหมู่ ulti แบบหมู่ไม่แรง ulti แบบหมู่ไม่แรงโชว์มือโชว์มือขึ้นแล้วหมุนหมุนขนาดเดลี่เอลี่ยังไม่ตายเลย <laughs> เดลี่เอลี่ยังไม่ตายเลยคิดดูแล้วกันนะครับ ulti เอเลนนะ
巨人族の狩人のやり方を見せ。
เก่งกับตูนี่แหละเจ๊บอก <laughs> เอ็งเก่งแต่ตูคนเดียวเจ๊เกลบอกเมื่อกี้ต่อยเจ๊เกลเกือบตาย เรียบร้อยแล้วตานี้นะครับเราก็จะเอาเกลด้าเนี่ยไปทักทายตัวของสกาดิเขาหน่อยแล้วกันได้ข่าวว่าแบบเขาตึงไงสกาดิเขาตึงแต่ เอเลนตึงกว่าเอ้ยหรือเราทักทายเอเลนดิเอเลนมันตึงไง
喉が渇いたわ。
โอเคนะนี่ก็คือทีมของ เจ๊เกลด้าของผมนะนอกจาก damage เบิ้มแล้วนมยังเบิ้มด้วยกับทีมนี้แต่ต้อง late game นะต้องเป็นคนที่ว่างใครที่อยากจะแบบว่างๆอยู่ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยมาเล่นทีมนี้ได้นะ ก็ไม่เชิงถอดสมองเล่นหรอกมันก็ต้องยื้อเกมนิดนึงอ่ะ นะตัวอื่นตายได้เจ๊ห้ามตายถ้าเจ๊ตายนี่คือทีมเราจะหน้าจีน คนเล่นจะหน้าจีนตูก็จะหน้าจีนเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจัดตามก็รีบเลยตอนนี้นะ เดี๋ยวมันจะรีแต้มแล้วก็ต้องรีบกันวันหนึ่งมันไม่ได้แบบอยู่ถาวรไงไอ้พวกตรงพวกแต้มเนี่ยบางวันรีขึ้นบางวันรีลง ลองไปจัดกันได้นะทีมนี้อ่ะไว้เจอกันในคลิปหน้าใครที่ชอบเกมเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทก็ฝากทุกคนเลยกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยแล้วกันนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้าคอนเทนต์หน้าเจ็ดบาทแปดบาทสวัสดีครับผม
Rise up into light. Whoa. Renew your definition. World so high. Let me show and hear my declaration. No more ties.